สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ชลน่านชี้ปรับครม.รอบนี้ บิ๊กตู่กำไรอยู่คนเดียว ได้ส่งคนไว้ใจไปคุมงบกลาง ห้าแสนล้านบาท เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่าน และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์กรณีการปรับคณะรัฐมนตรีครม.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีว่า ไม่ได้เหนือความคาดหมายเพราะมีเสียงเรียกร้องจากพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอด ซึ่งมีกระบวนการสรรหาตัวรัฐมนตรีไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ในส่วนของตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ที่หลายคนคงเห็นแล้วประหลาดใจเพราะโควต้าที่ได้มามีข้อสังเกตคือ เป็นการปรับครม.เสมือนแบ่งกันคนละครึ่งการอ้างว่าเป็นการปรับที่อยู่ในส่วนของโควต้าพลังประชารัฐนั้น เป็นการตั้งโดยนายกเพื่อมาทำงานกับนายก แต่ผลที่ออกมาเป็นประจักษ์ว่า นายกได้กำไรสูงสุด ไม่ได้คนละครึ่งเพราะตำแหน่งที่ปรับมาโดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการ ปรับมาเพื่อมาทำงานใกล้ชิดนายก ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ปรับเพราะมาจากกลุ่มปากน้ำเป็นคนในเครือข่ายเดียวกัน เหมือนเป็นการรับเพื่อต่างตอบแทนดังนั้น การปรับครม.ครั้งนี้จึงไม่ได้ตอบโจทย์ประชาชน ไม่ได้ตอบสนองความเดือดร้อนของประชาชน ตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกถือเป็นตำแหน่งสำคัญ แต่ทำไมถึงเป็นนายธนกรวังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ นั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ไว้ใจคนนี้ โดยเฉพาะช่วงใกล้เลือกตั้งพลเอกประยุทธ์มีงบกลางเหลือประมาณ ห้าแสนล้านบาท และคนที่จะมาขับเคลื่อนตรงนี้ต้องอาศัยคนที่ไว้ใจ และเป็นไปตามความต้องการของพลเอกประยุทธ์จึงไม่แปลกใจที่เลือกคนคนนี้เข้ามา นายแพทย์ชลน่านกล่าว เมื่อถามว่าเป็นเหมือนรางวัลล่อใจดึงสสพลังประชารัฐ เพื่อไปอยู่พรรคใหม่หรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าก็คิดได้ ใครทำงานเป็นที่ถูกใจก็สามารถได้รับบำเหน็จรางวัลได้รับโอกาส ก็เป็นเทคนิคทางการเมือง ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็เหมือนเป็นการมัดใจกลุ่มปากน้ำ และให้ความมั่นใจว่าอยู่กับนายก แล้วจะได้รับการสนับสนุนเต็มที่ เมื่อถามว่าการปรับครม.ครั้งนี้ พลเอกประยุทธ์หวังอยู่ยาวหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าจะปรับหรือไม่พลเอกประยุทธ์ก็อยากอยู่ยาวอยู่แล้วแต่มีเงื่อนไขที่ต้องระวัง คือการย้ายหรือลาออกของสสเพราะหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เยอะมาก หากสสลาออกเป็นกลุ่มเป็นก้อน สภาทำงานไม่ได้ ก็อาจจะเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์สนใจจะยุบสภา ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ